เคยกินเต้าหู้ไข่จนโรงเรียนเสียชื่อเสียงไหม ยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าวนะครับ EP ที่ 21 นะครับ EP นี้ก็ตามชื่อหัวคลิปเลยนะ เราจะมาอ่านกันในวันนี้โอเค ก็ชื่อข่าวนะครับ ชื่อว่าครูแจงคลิปสั่งเด็กกราบขอขมาหน้าเสาธงเหตุเกิดเพราะเต้าหู้ไข่ ก็ในวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ 2559 ได้มีคลิปวิดีโอหนึ่งถูกปล่อยในโลกโซเชียลนะครับ โดยเนื้อหาในคลิปคือเป็นภาพเด็กนักเรียนหญิงรายหนึ่งนะครับ ถูกบังคับให้มายืนหน้าเสาธงและโดนสั่งให้ก้มกราบแทบเท้าครูสาวต่อหน้าเพื่อนๆทั้งโรงเรียน โดยเหตุที่ว่าแพ้อาหารกลางวันโรงเรียน แล้วไปลงบันทึกที่โรงพยาบาลว่าแพ้อาหารกลางวันโรงเรียน ครูเลยมองว่าเป็นการทำให้โรงเรียนเสียหาย จึงได้ให้เด็กคนดังกล่าวมากราบขอขมาครูหน้าเสาธงนะ และเมื่อกราบเสร็จแล้วครูคนนี้ยังให้นักเรียนทุกคนปรบมือและบอกว่านี่เป็นตัวอย่างที่น่ายอมรับเฮ้ยคือครูเป็นอะไรวะขาดความมั่นใจอะไรขนาดนั้นเลยเหรอต้องให้แบบเด็กนักเรียนทุกคนตบมือเมื่อน้องคนนี้เขาก้มกราบมึงเป็นอะไรวะครับ คือเอาจริงๆแล้วผมว่าครูคนนี้เขาแค่ต้องการการชนะเด็กนักเรียนคนนี้ให้รู้สึกว่าเฮ้ยมึงอะตอแหลแล้วกูเป็นครูกูถูกอะไรอย่างนี้เฮ้ยมันไม่เท่อะครับผมบอกได้แค่นี้ก็แล้วกัน พอคลิปนี้ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลถูกยกใหญ่ว่าทำไมต้องไปกราบหน้าเสาธงด้วย คือมึงเคลียร์กันในห้องเงียบๆไม่ได้เหรอนะไอ้ที่แพ้อาหารโรงเรียนเนี่ยมันทำให้เสียชื่อเสียงโรงเรียนยังไงวะทีนี้ก็มีสำนักข่าวหลายช่องไปสอบถามครูคนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่คือจริงๆแล้วครูคนนี้นะครับเธอชื่อว่าครูชื่นกระมลจรดรำนะฮะเป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษสอนวิชาวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบงานฝ่ายปกครองและโครงการอาหารกลางวันอีกด้วยนี่จึงเป็นสาเหตุที่เธอนั้นจึงเป็นเดือดเป็นร้อนชิบหายไวายวอดถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยจะไปฟ้องโรงพยาบาลเขาไม่ได้ฟ้องนะเขาก็แค่ไปตรวจประวัติไปบอกว่าเขาเนี่ยแพ้อาหารของโรงเรียนนะครูคนนี้นะครับได้รับแจ้งจากแม่ครัวโรงเรียนว่าจะปรับเปลี่ยนรายการอาหารเนื่องจากมีเด็กนักเรียนแพ้เต้าหู้ไข่แต่จากการตรวจสอบสมุดบันทึกให้ยาของนักเรียนที่ผ่านมาไม่เคยมีประวัติการแพ้อาหารแต่อย่างใดในขณะเดียวกันเด็กนักเรียนหญิงชั้นป .6 คนนี้ก็อ้างว่าเธอกินแกงจืดเต้าหู้กับเพื่อนๆตามปกติพอช่วงบ่ายเธอก็เริ่มมีอาการคันบริเวณท้องและมีตุ่มขึ้นจึงได้ไปหาหมอเพื่อตรวจสอบหมอก็ได้ฉีดยาแก้แพ้ให้และให้ยามาทานโดยระบุว่าเธอนั้นแพ้เต้าหู้ไข่หลังจากที่ครูชื่นกมลทราบว่ามีเด็กนักเรียนแพ้อาหารก็ไม่เชื่อเพราะว่าไม่เคยมีประวัติแพ้อาหารมาก่อนเฮ้ยอะไรวะคือการที่คนเราไม่มีประวัติแพ้อาหารในสมุดบันทึกเนี่ยแปลว่าเขาไม่ได้แพ้อาหารเหรอโรงเรียนคุณตรวจละเอียดขนาดนั้นหรือเปล่ากูว่าไม่เพราะว่าในคลิปนะครับอาจารย์ยังบอกอยู่เลยว่าฮะอยากจะไปตรวจเลือดไหม
เรื่องนี้จะจบก็คือขอขมาแล้วจบ แต่ถ้าไม่จบคุณครูจะพาไปตรวจเลือด เอาไหมคะ
แปลว่ามึงไม่เคยตรวจไงครับพอมึงไม่ตรวจแล้วมึงมีสิทธิ์มาเชื่อสมุดบันทึกของโรงเรียนได้ยังไงกันโอเคต่อก็หลังจากที่เดี๋ยวนี้เขา ไปโรงพยาบาลมาแล้วหมอระบุว่าแพ้อาหารเนี่ยครูก็เชิญผู้ปกครองของเด็กมาที่โรงเรียนเพื่อทำการทดสอบนะครับซึ่งแม่ของเด็กก็ยินยอมและมานั่งดูการทดสอบด้วยโดยการทดสอบของครูชื่นกมลก็คือให้เด็กแดกเต้าหู้ไข่แล้วรอดูอาการ 24 ชั่วโมงนะครับและขอให้เด็กเอาไว้ว่าหากเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องจริงก็คือว่าถ้าเกิดเด็กเนี่ยไม่ได้แพ้เต้าหู้ไข่เนี่ยก็ขอให้เด็กมากราบคุณครูเพราะว่าการพูดดังกล่าวทำให้โรงเรียนเสียหายเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือไอ้วิธีการทดสอบแบบนี้มันทำได้ด้วยหรือวะครับคือปกติแล้วเวลาจะทดสอบเรื่องการแพ้อาหารเนี่ยมันต้องทำที่โรงพยาบาลและมีอุปกรณ์การทดสอบที่พร้อมเท่านั้นนะครับเป็นเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทดสอบอยู่แล้วเด็กเกิดอาการชักหรืออ้วกหรือเลือดออกทางทวารทั้ง7หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคุณครูครับจะรับผิดชอบตรงนี้ยังไงหรือถ้าเกิดเด็กตายห่าขึ้นมาเนี่ยแต่ก็คงไม่แปลกอะไรหรอกครับเพราะว่าที่ครูเขาตรวจสอบแบบนี้ได้เพราะครูเขาเป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษและเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์นะครับโอ้โหครูก็พูดเองเลยนะครับว่าเขาเนี่ยทำอะไรต้องเป็นเหตุเป็นผลคือขนาดกูใช้มือขวามือเดียว search Google เนี่ยกูยังรู้เลยนะครับว่าการทดสอบเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะทำอย่างนี้เพราะว่ามันผิดต่อหลักการแพทย์และมันอันตรายมากๆนะครับมันสามารถทำให้เด็กเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะครับถ้าเกิดเขาเกิดอาการแพ้เต้าหู้ไข่หลังจากที่พิสูจน์นะครับครูก็สรุปว่าเด็กเนี่ยไม่แพ้แล้วบอกกับคุณครูทุกคนว่าเด็กเนี่ยไม่แพ้เต้าหู้ไข่โดยสังเกตจากมือแขนและร่างกายว่าหลังจากกินเต้าหู้ไข่ 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาไม่มีอาการแพ้จึงให้เด็กมาขอขมาหน้าเสาธงอย่างในคลิปที่เห็นจริงๆแล้วครูวิทยาศาสตร์เขาอาจจะไม่ใช่คนธรรมดาก็ได้ไงเขาอาจจะมีวิชาพิเศษทางการแพทย์ในศตวรรษที่ 28 อะไรอย่างนี้ซึ่งเขาสามารถใช้ตาเขาเนี่ยแล้วมองทะลุเข้าไปในเซลล์ได้เลยว่าเอ้ยกูมอง 24 ชั่วโมงแล้วกูว่ามึงไม่แพ้เชื่อกูได้นะกูอาจารย์หมออะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดเป็นหมอธรรมดาทั่วๆไปนะเขาก็จะใช้สารที่สงสัยว่าแพ้นะหยดลงไปบนผิวหนังแล้วก็เอาเข็มสะกิดเบาๆนะครับหรือเรียกว่า skin prick test หรือให้กินอาหารที่แพ้เป็นปริมาณที่น้อยมากๆนะครับไม่เกิน 8 กรัมทุกๆ 15-30 นาทีแล้วดูอาการเป็นระยะเพื่อไม่ให้มีอันตรายถึงชีวิตนะครับอันนี้คือวิธีการทำที่แพทย์ปัจจุบันเขาทำนะแต่เพราะว่าเธอคือครูวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่ครูธรรมดานั่นยังไงเลยครับเลยให้แดกแม่งทั้งก้อนไปเลยหรือเปล่ากูไม่รู้มึงแดกทั้งไหหรือเปล่าถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคือเขาไม่ได้อยู่โรงพยาบาลนะมันก็อันตรายอยู่ดีจะล้างท้องมึงทำยังไงล้วงคอพอไหมคนธรรมดาเนี่ยเวลาเขาไปตรวจโรงพยาบาลเขาใช้เวลาตรวจถึง3วันเลยนะเพราะว่าบางอาการเนี่ยมันมีอาการ delay ได้หรือว่าอาการของการแพ้เนี่ยมันอาจจะออกมาล่าช้าได้แต่เพราะครูคนนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดายังไงล่ะครับเขาเลยใช้การดูเพียงแค่24ชั่วโมงเท่านั้นก็รู้ผลโอ้โหกราบคารวะนะครับโดยผมเองก็สุดท้ายแล้วคุณครูคนนี้ก็ออกมายอมรับว่าเป็นคนที่พูดหนักแต่ว่าเชื่อว่าสิ่งที่ตนเองทำไปนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ครูต้องสอนนักเรียนส่วนเด็กนักเรียนนั้นก็ออกมาพูดด้วยว่าอยากให้เรื่องนี้จบแบบที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วโดยไม่ต้องบอกว่าใครถูกใครผิดระหว่างครูกับนักเรียนซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเด็กไปโดนกดดันอะไรมาหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นพลังอำนาจบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้เพราะดูจากในคลิปแล้วคุณครูก็ อยู่ข้างๆเด็กเลย ในขณะที่เด็กคนนี้โดนสัมภาษณ์นะครับหลังจากนี้ต่อไปคุณครูวิทยาศาสตร์คนนี้คงมีหมอหลายคนมาขอสอบถามและเรียนรู้นะครับว่าวิชาของเขาเนี่ยมันแบบเจ๋งมากเลยต้องก็เอาจริงแล้วผมคิดว่าคุณครูทั้งหลายที่ดูคลิปนี้อยู่นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมแค่อยากจะบอกว่าทำอะไรควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าเด็กก็เป็นชีวิตคนคนหนึ่งนะครับที่ต้องดูแลเรื่องโกหกอะไรก็ปล่อยไปเถอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องกินเรื่องร่างกายเรื่องอะไรที่แบบพอขาดบาดตายเนี่ยควรจะต้องระวังนิดนึงนิดนึงก็พอนะไม่ต้องเยอะสุดท้ายนะก็จะบอกว่าใครที่เป็นโรคอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้อาหารแพ้ผ้าแพ้อากาศแพ้อะไรก็แล้วแต่นะครับก็แนะนำว่าให้ไปตรวจสอบเช็คสุขภาพกับคุณหมอนะครับหรือแพทย์ที่ได้รับการรับรองอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่การรับรองจากกระทรวงการศึกษาหรือเป็นครูวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะถูกบังคับให้ไปกราบไหว้ใครก็เป็นไปได้นะเซ็งๆกับการศึกษานิดหน่อยแต่ก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเงินเดือนของคุณครูนั้นก็ไม่ได้มีเยอะนะครับเขาก็เลยไม่สามารถจ้างคุณครูที่แบบเก่งมากๆมาสอนได้ผมเข้าใจเลยนะก็ใครมีวิธีการทางออกสำหรับน้องคนนี้ยังไงสำหรับอาจารย์คนนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ นะ